เลิกดอกิบ เนี่ย ต้องกินข้าวก่อนค่อยให้ไอศครีมไม่ให้กินไอศครีมนั่งก็นั่งดีๆห้ามนั่งวิ่งไปวิ่งมา โอเค
Mamma.
เดี๋ยวมาม่าดุนะดุแรงกว่านี้นะเวลากินข้าว นะฝ่าหมุนบอกเนี่ยฝ่าหมุนดูอยู่เนี่ยเห็นปะ ฮะ
อะไรอ่ะ
อ่ะฝ่าหมุนดูอยู่ ย่าบอกไม่ให้กินไอศครีมให้กินข้าวก่อนไอศครีม เดี๋ยวตอนนี้มันจะเข้าปากไม่บ้าออกให้ ฟังไหมลิสนา เนี่ยนี่ปลาหวานแล้วก็กินได้ นั่นแหละฟังซะก่อน อ่ะมีหูฟังไหม ถ้าเป็น เคยถือตบบ้องหูปะ
ไม่อ่ะ
ถ้างั้นไม่อยาก น้ำบ้านเขาเนาะตบบ้องหูอะดิ แม่เอิ่นมากินเขาบ่มากินแรงมาจ้ะเนาะ นี่มาตีถึงไหนบ่เลย บ่ลิ้นบ่หยอกบ่นี่สิ กินไป กินหมูนี่นะ บ้านๆวันนี้ กินหอมแดงไหมลูกอ่ะ
อืม
ลองดู
ไม่อ่ะ
เมื่อก่อนหนูยังกินเลย
หนูไม่อยากกินอ่ะ
ไม่อยากกินอ่ะ ปนปลา เอาตอนปลาสักหน่อยหนึ่งจ้ะ
มาม่า มาม่าลุงลุงมะขมลุงไหม
โมโห กินหอมแดงก่อน
หนูไม่ม
ไม่โมโห เออไม่โมโห หอมแดงอ่ะไม่เอาก็ไม่เอาวางตรงนี้ลูก เอาวางตรงนั้นดีๆอ่ะ อัน ชิมดูซิอร่อยไหมรสชาติเป็นไง
ก็จะ
ฮะ ฮะมาทำให้ดู กินนี่ก็ได้ เห็นปะ ใส่ผักแบบนี้ นะแล้วก็ใส่ป่นปลาไปนี้กินเลย
ค่ะ ค่ะ
พานางกิน
ค่ะมาม่าขยับตามเปียละ
เดี๋ยวล่ะ
มาม่า เอาไว้ให้มาใส่
ดู
มาม่ามี
ของนี่แซ่บอยู่นี่ ซีตา
อืม
อย่าวางอย่างนี้อย่าวางอย่างนี้ฮัลโหล
มา
อันนี้เป็นรสชาติแบบมันจะมีอยู่3อันพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
มันจะมีเป็นแผ่นแบบนี้กับเป็นแผ่นแบบนี้ เปรี้ยวๆอร่อย ข่อยบ่รู้ว่า
อืม
น่ากินเหมือนแม่สโกน อยู่แบบ วิลล่า มันมียี่ห้อเดียวข้อยบ่รู้จัก แต่ว่าคิดว่าอยู่วิลล่ามี แล้วก็มีแบบนี้ กินด้วย มาก็กินด้วย คอมแฮมสไตล์ คอมแฮมสไตล์ มาม่าก็ชอบแปลเพลงเข้าไปตัวที่ตัวเดียว
Hoppa
มันบ่จืดแต่บ่เนาะอันนี้บ่จืดอันแบบจืดก็มีเขาเลือก แล้วยี่ห้อแบบ ไอ้ปะ ไม่เอา
ไม่
ก็กินข้าว
มาให้หนูนะเอา
เอาไหนคะ
หนูนะอยากเอา
เอา
ให้หนูนะไปตรงนั้นกิน
ไม่ใช่ มานั่งกินเบิ่งโทรทัศน์เบิ่ง ปลาหวาน แบบนี้ รสชาติเป็นแบบไหน หมูอบรวมกัน ข้อยมักสืบเวลากลับไทยข้อยเอาไปกินทั้งเครื่องมันกิน เป็นอาหารว่างได้สบายสบาย
Mamma
เอาผักให้เบบี้กัน ฮัลโหล เอาเบบี้ด้วย
ไม่อ่ะ
ลองดูนิดนึงอ่ะเร็วเข้าปากแล้ว
นะไม่
งั้นไม่ให้ไปเที่ยวด้วย
นั่นนะ
อ่ะหยิบไปเลย
อันนี้เหรอ
ผักกาดเบบี้มัน อันนั้นก็ได้ กินไปเลยค่ะ นี่เบบี้มันเอาแบบนี้ลูก เคี้ยวดีๆเกียร์ดำแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เคี้ยวแบบไหนมามาเคี้ยวบอกให้เคี้ยวข้าวมันเนี่ยนี่ทำงี้
Mamma.
อร่อยเป้า เก่งเลย เก่งไหม กินข้าว แม่เป็นคนกินผัก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาเห็นเขาก็อยากเฮ็ดนำนะพี่น้อง ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮานำเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮาก็อยากให้ลูกกินอาหารอีหยังอีหยังจัก หาอัน ข่อยเชื่อว่าแม่ทุกๆคนก็ต้องเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินคือกันหมดนั่นล่ะ ทุกๆคน แม่นบ่คะ ดูแลลูกคือกันหมดล่ะแต่ คนที่ถามมาว่าให้ลูกกินผักแบบใดมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเฮาบ่ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินสิ่งนั้นแล้วก็เอามามิกกันให้เขากินรู้จักหลอกล่อ เด็กน้อยมันก็เลยกลายเป็นที่เด็กน้อยกินผัก พอโตมาส่ำนี้ลิ้นเขาสิรับกับพวกผักแข็งได้เห็นบ่ พอโตขึ้น 8-9 ปีเขามันสิเป็นมันลึงไปตั้งแต่เปีย มันก้าวข้ามไปฮอด12 ปีสมมุติว่า8 ปี9 ปีมันบ่ค่อยกินไป12ไปใหญ่ขึ้นจนมาเป็น20มันก็กิน มันติดเพราะว่ามันได้สารตั้งแต่น้อยๆมันได้ รับร่างกายมันรับแล้ว แต่ถ้าเด็กน้อยบ่เคยกินเนี่ยลิ้นเขาสิ บ่มักแข็งๆแล้วโตขึ้นก็บ่กิน
Mamma Nuna,
แล้วก็บ่ได้มีความชำนาญติดใจพร้อม
Mamma Nuna ไม่อยากอีกกินข้าว
ไม่อยากกินข้าวอีก เอาคำสุดท้ายเอา
โอเค
คำสุดท้าย ป่นปลา แล้วก็หอมแดงคำหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เอานี่คำหนึ่ง ทำไมหอมแดงมันไม่ได้เผ็ดนะเนี่ยหนูนะ ดูดูมาสอนให้ดูดู แม่มันไม่ได้เผ็ดนะเนี่ย อร่อย ดูสิ ลองดู โอ้อร่อย โอเคป่ะ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเรากินผักนี้ตามไป กินผักนี้ตามไป วันก่อนยังกินเลยจับ แล้วกินกับลาบหมูอ่ะ ไม่กิน นั่นแหละ เป็นไงจะไปแล้วเหรอ
ไม่เอาไอศกรีมอ่ะ
เอาไม่เอาไอศกรีม
เอาไอศกรีมอ่ะ
พูดก่อนสิคะอิ่มแล้วเหรอคะ
มาม่าคะเอาไอศกรีมให้หน่อยอ่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะเวลาอิ่มแล้ว
ขอบคุณค่ะ
Tack för maten
ขอบคุณ maten varsågod.
Tack för maten Den var god Den var god Den var god
Det var god. Det snabbt nu.
Tack för maten Den var god ขอบคุณนะคะอาหารอร่อยค่ะต้องใส่คำว่าเวลากินข้าวเสร็จก็ต้อง Tack för maten Den var god Den var god Den var god ข่อยก็สิกินขนมเส้น จักเป็นอีหยังพี่น้อง ข่อยใส่น้ำยาขนมเส้นค้างไว้เวลาข่อยอยากข่อยก็กินมันเป็นอาหารง่ายๆ เนาะ ไปแล้วจ้าบ้านๆน้องลูก เลิกดอกกินซ้ำนี่ล่ะถ้าผัวมาบ่จักผัวสิกินอีหยังดอก บ่ค่อยกินข้าว พร้อมกันปานใด5 โมงแลง เอาให้น้องหนูนากิน เพิ่ง4 โมง ย่านลูกนอนก็ย่านลูกข่อยนอน5 โมงนางสินอนจนฮอด2 ทุ่มนาง ตื่นขึ้นมา2 ทุ่มจั่งซี้แล้ว2 ทุ่มห่างมื้อก็บ่กินข้าว ข่อยก็เลยกันดีกว่าแก้ให้ลูกกินกินไปก่อน ไปแล้วจ้าบ้านๆค่ะป่นปลา กับผักนี่ละ อันนี้อยากกินก็ต้องไปเบิ่งเด้ออยู่อันนั้นล่ะค่ะอยู่อันวิลล่ามันมีอยู่ มันบ่แม่นดิบเด้ ของดิบที่กินได้ฝรั่งเขาสิบ่มาขาย เขาสิบ่มาเอาไปร้านให้คนกินเป็นของดิบ มาหยิบกินแบบนี้ ที่บ่แม่นเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นอิหยัง ลักษณะที่แพ็กเกจเรียบร้อยค่ะ ไปแล้วจ้าจุบๆจับๆจบๆ